สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ผมอยู่ที่ ทุ่งนานะครับ เบิ่งที่ละครับ สภาพ นะครับ เถียงนาน้อยควายนางครับพี่น้อง โอ้บ่ได้มา บ่ค่อยได้มาอันนี้นะครับ บ่ค่อยได้มาไฮ่มานานะครับเถียงนาก็ฮ้างหมดแล้วพี่น้องเบิ่งที่ละ นะครับ เดี๋ยวครับอันนี้ก็เตาถ่านเนาะนะครับมาเบิ่งกกไม้ครับพี่น้อง นะครับ ขายยูคา ขายไม้ยูคาแต่ว่า ลุงเพิ่นว่าเด็กน้อยเขาตัดลวงเนาะ ตัดกกไม้กกอันนี้ อ่า กกไม้ ร่วมนะครับสามปีไปอั่น เขาตัดไปอั่น เตาถ่านครับ เพิ่นว่าเพิ่นก็สิอันนี้อยู่ นะครับบริเวณแถวนี้เนี่ย จากตอนนั้นที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อ่าเป็นอ่า หน้าลุ่มนะครับหน้าลุ่มหน้าลุ่มหน้าเซติดเซนะครับ เป็นหน้าซุ่มเสี่ยงนะฮะส่วนมากอันปีใดน้ำท่วมที่ว่าท่วมอยู่อำเภอเลิงนี่ก็ท่วมน้ำมูนะครับท่วมก้อนหมู่นะครับแถวนี้ อันนี้หน้าของผมก็สิมีอยู่นี่นี่งานหนึ่งนะครับ แล้วก็นั่นงานที่สองแล้วก็ขึ้นไปอีกเป็นสามงานนะครับสามงานนี่คือหน้าผมครับ นะครับติดเซ่ฟังฟังทางนั้นก็สิเป็นเซ่หลงเนาะนะครับ ตรงนั้นจะเป็นเซ่หลง ทางนี้ก็สิเป็น ลำเซบายนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเนาะครับลำเซบาย เนาะ กำ ค่ำแล้วครับสิ หกโมงแล้วเนาะ บริเวณแถวนี้ เฮ็ดเกิดดีดีพี่น้องนี่ นะครับ เฮ็ดเกิดดีเลย นะครับ มีเห็ดมีนั่นครับ กอไผ่ ไผ่สังไผ่ครับ พามาเบิ่งเซ่ใหญ่ครับ ลำเซบายครับมาเบิ่งน้ำมันบกหลายบ่ นี่แถวนี้ครับ แถวเนี้ยที่อยู่ฝั่งฝั่งเซ ฝั่งลำเซบายนี่เห็ดเกิดดีครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง โอ้น้ำหลายพี่น้องอันนี้สงสัยเขาเจ้าปล่อยน้ำมา เพิ่นเพิ่นเพิ่นปล่อยน้ำมาครับนี่ ผมคิดว่าตรงนั้นเพิ่นปล่อยน้ำมา น้ำหลายพี่น้อง อันนี้ลำเซบายครับ ลำเซบายนะครับที่ติดอันนี้เป็นหน่อไม้น้ำเดี๋ยวจักหน่อยอันนี้ฝนตกมานี่จักหน่อยกับมาหา หาสับอันนี้สิเป็นเพิ่นปล่อยน้ำมาอีหลีครับนี่น้ำหลาย ก็ปล่อยน้ำมาบางคนเขาก็เฮ็ดอัน เฮ็ดนาปังไว้พี่น้องเขาเจ้าก็ปล่อยน้ำมาให้น้ำ อันนี้ปล่อยมาอีหลีครับน้ำไหล นี่ก็ไผ่น้ำน้ำตะฟังนี่ครับเขาเจ้าแกงแสบได้นี่ นะครับ แกงแสบแถวนี้ครับ เนี่ยแถวนี้ แถวนี้ก็จะเป็น ฟังเนี่ยนะครับแถวนี้เห็ดหลายครับพี่น้อง เห็ดเกิดเยอะนะครับ เกิดหลาย แถวนี้โอ้ได้เป็นกะคุคนนี้ครับ แต่ละนี่ ได้เป็นกะคุกะถังหมดนี้ นะครับโน่นแถวนี้ นี่จักหน่อยก็มาเก็บบักม่วง มีบักม่วงบักม่วงน้อยบักม่วง หกล่องบักม่วงนี่ครับ บางเทียมาเก็บกับมาเก็บอันนี้เป็นที่ของ สสเพิ่นครับ ที่ของเป็นเริ่มทางโน้นก็สิเป็น ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับ ถนนอยู่ในแล้วก็ทางปุ่นก็สิเป็นเรื่อง เรื่องนกทาเก่านะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นเรื่องนกทาใหม่นะครับ ตรงนี้อยู่ตรงกลางๆพอดี แต่ผมมองก็เป็นหน่วยอยู่นะครับ โดกอยู่เนี่ยนั่นก็ต้นบักตูม นะครับ นะครับเก่าเมียเลยพี่น้องนะครับ ครับก็ เช่นไรกัน ฝาก ติดตามช่องแน่นอุดร เจ โอ บ่าวโจแน่นอุดร เจ วัน Official นำเด้อครับเด้อครับฝากเข้าไปเบิ่งคลิปนำครับ นะครับตอนช่วงนี้ว่าท่านได้ไปใส่กับมาเบิ่งบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าย่ำ หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งมันเป็นยังไงแต่วันนี้นี่ก็ดีจักหน่อยก็สิได้ ไถว่านนะครับนี่ต้องว่านตั้งแต่เดือนเมษาเด้ การทำนานี่ก็ต้อง ไถว่านตั้งแต่เดือนเมษาว่าซั่นมันก็สิบ่ทันน้ำนะครับ มันก็สิบ่ทันน้ำมันสิเฮ็ด แต่เฮาว่านหลานี่ก็น้ำ ก็สิมาไวก็ท่วมเร็วก็ มันอาจสิตายได้ ไวกว่ากันนะครับ เฮาก็ต้องว่านตรงหัวปีจักหน่อยนะครับ เพื่อว่า อ่ามันก็สิได้ผลเนี่ยอย่างนั้นมันก็สิตายซ่านะครับเพราะว่าข้าวมันก็สิแข็งเนาะ นะครับถ้าเฮาว่านอยู่ข้าวมันเกิด อ่อนๆอยู่จั่งซี้มันก็สิบ่อันนั้นครับ มันก็สิตายเร็วน้ำมาท่วมน้ำเพราะว่ามันมาแต่ละเทื่อมันมาหลายดีพี่น้อง นะครับ อันนี้หน้าตรงนี้ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับส่วนมากผมจะใส่แต่แต่ ข้าว ผมจะใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับมันจะเป็นข้าวงั่นจักหน่อยเพราะฉะนั้นล่ะก็ อ่าสว่าสิได้เกี่ยวเนี่ยสว่าสิรถมาเกี่ยวเพราะน้ำมันก็บ่ลงง่ายเนาะ เพราะว่าสิได้เกี่ยวข้าวงั่นเนี่ยมันก็สิพอดีครับเขาเจ้าเกี่ยวแล้วจังเขาเจ้าจังลงมาเกี่ยวให้เพราะว่ามันลงบ่ได้นะครับ มันมีน้ำเนาะ อาจจะใส่เฉพาะข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ นะครับคันว่าปลอดสารก็อาจจะบ่บ่ปานใดนะครับ เพราะว่า น้ำมันมาเวลาน้ำท่วมอะไรเนี่ยน้ำมันสิไหลมานะ อาจจะมีน้ำปุ๋ยน้ำหยังของคนอื่นมากครับ อันนี้ผมก็บ่บ่บ่แน่ใจครับ แต่ว่ามันเป็นน้ำที่ไหลผ่านนะครับ น้ำมันไหลผ่าน มันอาจจะบ่ บ่ได้คือจังเฮาแบบว่านปุ๋ยโดยตรงเลยเนาะครับผม น้ำไหลผ่านกะ นี่ครับโอ้บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาเนาะพี่น้อง นะครับบ่ได้มาอะไรกะ ห่างเมื่อแล้วครับเที่ยงหน้าก็ได้นะครับ ฝากติดตามนะครับเด้อบ่าวโจแน่นอน เจ วัน Official นะครับเมื่อโอกาสหน้านะครับก็สิได้ไปหา ถ่ายหมอลำนั่นคือไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าหมอลำคณะใดก็ตามนะครับ ที่อยู่ไกลๆเนี่ยก็สิไล่ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับความม่วนความซื่นนะครับ อาจจะมีเต้น หน้าฮ้านเยอะๆแยะๆแหน่จักหน่อยก็อย่าถืออย่าซ่ากันเด้อพี่น้องเด้อความม่วนของเฮาเนาะ ความม่วนของบ้านเฮาเนาะนะครับผม ก็ อย่าถืออย่าซ่ากันต่อนะครับ ก็เป็นประเพณีของเฮานะครับ มันก็ธรรมดานะครับ มีการ ม่วนการหยังการกินการดื่มมีหยังจักหน่อยก็มีการเต้นนำนะครับเนาะนะครับเอาคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผมฝาก ไว้นำด้วยครับเด้อนะครับ ฝากเข้าไปเบิ่งคลิปนะครับครับผมคลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม